คนเลี้ยงวัวอยู่กลางทุ่งนา แดดร้อนๆ ปาดเหงื่อย้อยๆ ใส่เสื้อสีแดงมาล่อวัว
เปียกนะแถวเนี้ย เปียก
เออเด้งขึ้นทางไหน
เขาขึ้นตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ เธอตัวใหญ่เธอข้ามไม่ได้ ไปยันนู่นเลยเธออะ <laughs> หรือจะข้ามมาแถวนี้ก็แล้วแต่นะ ดูเอาว่าไหนมันปีนได้อะไรยังไง
วัวกำลังกินหญ้าอยู่ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันกินหญ้ากันอย่างอร็ดอร่อย เราจะไป ดูสวนแล้วนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์ม บ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ